สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี บัสกูทุกคนวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องผัดสะลาสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาคือเก่านะพี่น้องบรรยากาศล้มลมเพราะว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วมันก็ล้มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องผัดสะลากสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้คนเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเพิ่นมาก็สามคนพี่น้องแล้วก็เทิงแม่น้องผัดสะลาแล้วก็เทิงบ่าวแอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้น้องผัดสะลากสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องก่อนสิพาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้โอ้ยน้องผัดสะลาแห้งกว่าหน่อไม้งามนี่มีแต่บ้องน้องผัดสะลาไปหาเอามื้อเช้านี่เนาะพี่น้อง นี่ก็น้องผัดสะลาก็ต้มไว้เนาะพี่น้องตอนนี้ ต้มหน่อไม้ยังไม่ได้เดินฮอดข้าวสำหรับพี่น้อง คือบ่าวแอนค่ะเพิ่นลงไปเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยแม่มื้อนี้พี่น้องเฮาก็ต้มหน่อไม้ไว้เนาะเดี๋ยวน้องผัดสะลาก็สิพาพ่อพี่น้องไป นึ่งข้าวพอเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสินึ่งตือผู้ติดบ่เพราะว่ามันควันมันล้มมื้อนี้ค่ะล้มล้ม หน่อไม้เฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง มันกำลังผด หน่อไม้ฮะเนาะ มันกำลังผดพี่น้องเดี๋ยวน้องผัดสะลาก็สิพาพ่อพี่น้องมาตักน้ำตักในไว้เนาะ ก็สิมาอิ่วน้ำล้างยานางก่อนพี่น้อง อีพ่อไปเลี้ยงงัวมื้อนี้ค่ะ มีแต่ขี้ดินพี่น้องล่างไว้ลายน้ำพุ่นเลยต้องออก ขี้ดินเยอะมาก เฮาก็สิมาล้างยานางเนาะพี่น้อง เร่งแห้งยามบ่ทัน เพราะว่าสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้อง เร่งตอนนี้ยามบ่ทันเขาเจ้าอยากเขาเจ้าขึ้นมาเด้ เร่งสุดขีดเลย บัดสิเร่งพี่น้องเร่งคักเร่งแน่อันนี้น้อง จงว่าใส่แกงทำไม อันนี้เอาไว้ให้หมูหมูตอนแรง เป็นหวดข่าวของเฮาเด้อเพื่อนพี่น้อง ลมวอยๆเดี๋ยวนี้ พี่น้องมาซ้อน้ำขี้มือเราอย่างน้าก่อนคือตอนนี้เราพัสลาเผาแห้งพี่น้อง แล้วข่าวสิบเอ็ดสิบสองโมงเลย ก็มันข่าวยังไม่สุกเขาไปถือข่าวมาเลยพี่น้อง ก็เลยเผา ขลุกรถแทบล้มมันเลยดับไฟหูปกตินะ มันความสามารถพี่น้องพี่น้องเขาขึ้นมากระยายเขาถ่ายหัวเขาก็อยากเลยว่ามันนี้ไม่ได้ เมื่อยแห้งพี่น้องขลุกรถก็ไม่อยากมาจากบ้านซื้อน้ำเขาเด้ น้องพัสลาจะเป็นลมพี่น้อง ก็วันนี้ก็ห้ามไม่กับไปสาย นึ่งเข่า ปวดเข่ากัน ตอนเข่าสุกจะแกงใหม่พี่น้องพอดีเลย บ่พอดีพอดีเอาเลยน้องพัสลาห่อดีพี่น้องเมื่อยเมื่อยตอนนี้ มาหุงก็ยังไม่ปอกซ้ำ หลายเรื่องมาก มาหุงก็ยังเป็นหน่วยเลย มาทันเลยอะ มันจะปวดเข่าพี่น้อง เมื่อนะไปซีนโมแต่ว่าท่านมันอย่างคือคือหองเลยพี่น้องเอ้ย น้องเนี่ยนะ น้ำมีน้ำคือเคี้ยวแห้งพี่น้องพอเลยเนาะข้าว เมื่อย พี่น้องคือชั่วโมงน้ำพัสลาเหมือนกันตอนนี้ คุณโอ้โหก่อนพี่น้อง ข้าวคือมันชุบซะ คุณหงกำเพน เสียงเขาปั่นเข่า พอน้องพัสลาเล่นว่าพี่น้อง พอเลยพี่น้อง ตำข้าวเบื่อนะพี่น้อง ควัน ผักขยง เร่งรีบ เร่งรีบน้ำแกงหน่อไม้พี่น้อง จักสิตำมาขู่โอ้บ่ทันเลยมันเนี่ย เมื่อยแทบตาย แม่น้องพัสลาก็ยังขึ้นมาอยู่พี่น้อง แล้วเด้อพี่น้อง นี่ผักขะแยงงามงาม เดี๋ยวขอไปปั้นเอาน้ำยานางก่อนทุกคน ถอกน้ำยานางข้นๆลงไป ขอจะมาปรุงแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่หลายๆเนาะใส่ไปละ โอ้โหหัวล้านเลยพี่น้อง แป้งนัวโหลเด้อ ใส่ปลาแดกอีปูพี่น้องบ่มีปลาแดกใส่ เหม็นนะ ใส่ปลาแดกอันนี้พร้อม ขอชิลงไปข้างไว้พี่น้อง ลงไปข้างกันเลยได้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องพัสลากสิว่าอันนั้นของบวบนี่ของบวบ ไปเอามากินนี่ เมื่อยแทบตายตอนนี้น้องพัสลาน้องพัสลาเร่งรีบนะพี่น้องจนชอดนะถ้าเขายังไม่ขึ้นซื้อ ถ้าเป็นหน้าคนอื่นนี่แบบคำว่าเป็นพี่น้องเขาขึ้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าสามสิบเลยเด้ น้องพัสลาคือก่อมันนี่บ่ทันค่ะ มันลายแนวบ่จักสิหนึ่งข้าวบ่จักสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน จะหน่อยสิตำมะขุงพี่น้อง ถ้าเขาสิตำก็ให้เขาตำเองเนาะ น้องพัสลาตำบ่แซ่บ พาน้องบวบ แล้วเลยพี่น้อง เขากี่แย่งบวกเขา เร่งรีบจนสิว่าบ่พี่น้อง เกียร์สปีดเลยแหละตอนนี้ คำว่าเกียร์สปีดเนี่ยว่าประทันเข่ากระซุกเลยยังไม่ได้สับสับ นี่ เอากล้วย นี่พี่น้อง เอาเด้อพี่น้อง หอยสิมาหาสายเข่า ข้าว แต่ขณะนี้ยังเกือบบ่ทันพี่น้อง แล้วเลยพี่น้อง ก่อนพี่น้อง เขาก็ใกล้จะขึ้นเลยพี่น้อง น้องพัสลาเอาขึ้นมาแกงอีเทิงเด้อกินนี่ไปดังอยู่ตลาด ก็ หวดข้าวซุกก็เลยมาขึ้นมาอยู่เทิง แกงลายโพดพี่น้อง แกงเยอะมากหมักหุงต่อเนาะพี่น้อง ใส่หมักเผ็ดก่อนเผ็ดแท้เผ็ดจริงหมักเผ็ดนี่ ซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหละพี่น้อง บ่ได้ต้มไก่เขาอยากแกงหน่อไม้ ก็เลยไปหาหน่อไม้มาแกง พอเลยพี่น้องเดี๋ยวจะกินไม่ได้ ผักกระเทียม ใส่ผักกระเทียมก่อน ใส่ไปทำนี้เนาะพอแหละ อันนี้หมักเล็ดหมักนาวยังไม่ใส่เด้อสิไปตำก่อน เอาออกอีกเนาะมาตำมะขุงก่อนพี่น้อง ตำอันนี้ก่อนอื่นแรก มื้อแรกก็สิได้ลงไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ก็สิมา พาหมกเล่นเลย บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปซื้อข้าวปุ้นซ้ำพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมาแต่พูดแหละพี่นางซื้อมา กับพี่ชาย บอนปอกก็บ่ยากเลย สิมาใส่น้ำตาล เล็กหน่อยเนาะ แป้งนัว ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่ก็บ่แซ่บ ไม้ของเฮาพี่น้องก็มีผักขะแยงและผักขะแยง ลงไปใส่เลย ควันพี่น้อง
มันน้อย ขายก็ขายแล้ว งัวน้อยๆหนึ่งเนาะ
แอนไม่ได้บ่คนจะชื่อหัว
โอ้ยงัวมันเป็นราคาอย่างนี้
มันก็จะขายอีกเนาะ
เด้อพี่น้อง
ไปย่ำเฮ็ด อันนี้โอ้ย
ขายแล้วไก่แม่นี่น้อยตัวดำนี่
ขายกินนี่ขายกินนี่ ขายอยู่ไหน
ขายแล้ว โอ้ยขายแต่แก่ตรงนี้ไงคน ขายตรงไหน
ปิ้งปลากินไปแล้วเอ้ยอ่ะมันอยากกินอะไรโอ้ย นี่น้องพัสลากาบ่มีหยังหลายพี่น้องกินข้าวซุ่มแซวเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเท่านี้คลิปหน้าจะพบกับน้องพัสลาใหม่ที่สำคัญได้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องพัสลาเฮ็ดคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายสก็กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย